ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันบุญเสริมนะคะ อายุก็52กว่าแล้วค่ะ ทำงานเป็นรผ.มาก็8ปี แต่ก่อนที่จะถึง8ปีก็มีอาการเจ็บป่วยนะคะ เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ แล้วก็รักษาตัวมาก็จนมาเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นอีก ก็ออกจากงานมารักษาตัว ก็จนได้มาเจอกับ คุณอินทร์นะคะ แนะนำเข็มขัด mbelt แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของ นูทรีพลัสนะคะ แล้วก็ พวก นี่ค่ะ ก็ได้รับประทานมาระยะหนึ่งก็อาการก็ดีขึ้นค่ะ เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นก็ มีอาการเบาลงไม่ปวดหลังค่ะ ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ด้วยนะคะ3ตัวกินรวมกันเลย ก็รู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ
อีกนิดนึงที่ตอนพี่ใช้ mbelt เนี่ยก่อนจะใช้กับหลังใช้รู้สึกยังไงบ้างอ่ะความรู้สึกตอนนั้นพอใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ แต่ก่อนใส่ที่ยังไม่ได้เจอนะคะ ก็ปวดหลังนอนทรมานมากค่ะ พลิกซ้ายพลิกขวาไม่ได้เลย
อืม
ก็จนมาเจอเข็มขัดตัวนี้ใส่นอนใส่นั่งใส่ตลอดเวลานะคะ ก็ ไม่เกิน3วันค่ะ มันเบาโล่งเลยค่ะ
อืมอืม
กินยาเท่าไหร่ก็ไม่เบาจนได้เข็มขัดตัวนี้จริงๆนะคะ
แล้วพี่มีปาฏิหาริย์ชาวบ้านเขาทักว่ายังไงพี่ทำอะไรเนี่ย
ค่ะ <laughs> ก็ไปขี่จักรยานนะคะ เขาบอกว่าโอ้ทำไมขี่จักรยานได้คล่องเร็วจัง
โอ้ อ่า
ก็บอกว่ารัดเข็มขัดของเอ็มเบลอยู่ค่ะว่างั้น
โอ้ ปกติแค่เดินเขาก็สงสารแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เออเป็นอาการอยู่งั้นนานไหมอะพี่อาการปวดอาการตึงเจ็บพวกนี้
มัน เป็นมานานแล้วค่ะ เป็นเดือนแล้วจ้ะ
นานแล้ว อ่า
กินยาเท่าไหร่ก็ไม่เบา
แล้ว
ก็จนมาเจอเข็มขัดตัวนี้3วันเองค่ะ
ครับ โอ้
<laughs> โล่งเลย
ครับ
ค่ะ
ฝากอะไรไหมฝากอะไรเพื่อนๆ
ก็ เดี๋ยว ใครที่มีปัญหานี้ก็ปรึกษาได้นะคะ ก็ยินดีให้คำแนะนำค่ะ
ทุกท่านครับคลิปที่ท่านได้ชมและก็ได้รับฟังข้อมูลประสบการณ์ตรงของคุณพี่เสริมนะทำขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งปันนะครับและก็เป็นตัวช่วย ให้กับหลายๆท่านนะที่เป็นสมาชิกของzhulianอยู่วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันแชร์และก็แบ่งปันเพื่อเป็นนะบุญกุศลที่ดีต่อกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่เสริมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง